สวัสดีครับพี่น้อง มาชมบรรยากาศ หลังบ้านนะครับพี่น้องครับ หน้าห้องพี่น้อง ตรงโน้นมี ดอกไม้ซูมไม่ได้นะ ซูมได้ไหม เอ้ย ซูมตรงดอกไม้พี่น้อง ต้นอะไรเนี่ย ต้นธนินนะแบบไม่รู้ ซูมได้ไกลมากเลย ดอกเต็มต้นเลยครับพี่น้องครับ ดูดูตาเปล่าสวยมาก ทางบ้านผมนี่ก็จะ <laughs> มีพวกนกพวกกาเยอะมากเลยนะครับ นกกา เช้าเขาก็จะบิน บินพากันมาร้อง ตรงนี้มันจะมีขยะเขาเอาขยะมาทิ้ง พวกเขาก็จะพากัน บินมา ถ่ายไว้สักตัว ได้ยินเสียงแต่กาพี่น้องครับ ดูไปไกลๆดอกไม้งามมากนะพี่น้องต้นนี้ น่าจะเป็นเต็มเป็นดอกเต็มต้นเลยนะ ต้นข้างๆกัน ไม่ค่อยมีดอก แต่ต้นนั้นดอกเพียบเลย เนี่ย พวกกามาแล้วครับพี่น้องครับ เห็นสักตัวไหมเนี่ย นั่น บินเต็มเลย บินเต็มเลยจะถ่ายได้ตัวเดียว เออบินเลย นกกาพี่น้องครับ รังน่าจะอยู่ แถวๆนี้แหละ ต้นไม้ไหนสักต้นหนึ่ง เรียบเลยครับ อ่า ถ่าย ถ่ายดูข้างล่างก็ได้ครับ ดูเงามันแล้วกัน เงามัน มาบินบนเต็มบนหัวผมเต็มเลย เออ ขยาย โอ้กล้อง โทรศัพท์รุ่นนี้ขยายได้ เยอะมากพี่น้องครับ ถือว่าขยายได้เยอะนะ เอาแบบปกติครับ นี่ ดูมันบินนะครับ บินผ่านกล้องครับ อ๋อยังมีเจ้าเอี้ยงเลยครับ เอี้ยงเขาทะเลาะกันนะ ขยายดูหน่อยดิ เขาทะเลาะเรื่องอะไร ฮะ ทะเลาะแย่งดินแดนกัน <laughs> ขออภัยที่กล้องสั่นนะครับ ทะเลาะกันนะครับแย่งดินแดนหรือว่าแย่งอาหาร แย่งอาหารกัน ไม่ว่าคนหรือว่านก ไม่ว่าสัตว์อะไรต่างๆนะ นี่มันไปจับตรงนั้นเนี่ย ตรงนี้ นั่น สองตัว จับ นี่ จับอยู่กิ่งมะพร้าว นะครับ ไปแล้ว กล้อง อ่าสั่นมือสั่นนะครับขออภัยพี่น้อง มือไม้สั่น ขออภัยนะครับ ให้พี่น้องชมบรรยากาศ แค่นี้ก่อนนะครับพี่น้องสวัสดีครับ